กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวก Pass ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง 1 เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ 2 ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส 2 แล้วนะครับ 3 ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน 4 แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ Test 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 สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Vesteria กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงการเวลนะครับผมตั้งแต่เลเวล30 ถึง 40 เนี่ยเราควรไปที่ไหนดีนะครับผมจริงๆมันก็มีแค่ทางเดียวในตอนนี้นะครับผมในช่วงเลเวล30 ถึง 40 นะครับผมนั่นก็คือการไปฟาร์มเกาะนะครับซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพูดครับผมวิธีการไปฟาร์มเกาะแล้วก็เกี่ยวกับเกาะนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคนะครับซึ่งการไปเกาะนะครับผมมันชื่อว่าเกาะโพสเคนนะครับซึ่งเกาะโพสเคนเนี่ยวิธีการไปคือเราจะต้องไปยังเมืองของ hunter ก่อนนะครับผมหรือว่าพอร์ตฟิลิโอนะครับก็สามารถขึ้นรถม้าตามเมืองต่างๆ หรือว่าไม่ก็ กดหิน rune ที่ซื้อจากเมือง hunter ได้เลยนะครับผมถ้าคนที่เคยมาแล้วนะครับโอเคนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยเดินทางมายังเกาะ hunter เสร็จนะครับผมก็ทำการเดินนะครับผมไปยังทางออกเมืองนะครับผมซึ่งทางออกเมืองเนี่ยมันจะมีอยู่ทางขวามือถ้าเราเดินจากกลางเมืองนะครับผมมันจะเป็นเหมือนกับเป็นถ้ำเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้ำใต้เกาะนะครับถ้ำใต้เขาตัวนี้ก็เดินทะลุมาเลยนะครับ เมื่อเดินมาเสร็จเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีท่าเรืออยู่นะครับ ซึ่งระยะเวลาการมาของเรือเนี่ยมันจะ มาทุกๆ 20 นาทีนะครับผมเช่น 8 โมงเนี่ย 8.00 เรือจะมานะครับผมแล้วก็8.20 หรือว่า 8:20 เนี่ยมันจะมานะครับแล้วก็ 8:40 จะมานะครับผมแล้วก็เมื่อเรือมาแล้วนะครับผมจะนับเวลาอีก 5 นาทีนะครับผมก็คือเรือจะเดินทางนะครับผมก็คือมีเวลา 5 นาทีในการที่เราเนี่ยจะมายังที่นี่เพื่อรอเรือนะครับผมเพื่อรอเรือไปนะครับ การไปก็คือเราต้องซื้อบัตรตรงนี้ก่อนนะครับผมซึ่งบัตรนะครับผมจะราคา 100 silver นะครับก็ทำการซื้อมานะครับผมจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้นะครับผมว่าเรือจะมากี่นาทีตรงนี้นะครับ เนี่ยสังเกตตรงเลขตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่า เนี่ย be back in around 2 minutes นะครับผมนี่คือมันแบบว่าเรือจะมาอีก 2 นาทีนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครงงกับการนับเวลาก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะว่าเรือเนี่ยจะมาอีกกี่นาทีนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ก็จะเป็นเวลา56 นาทีนะครับผมก็คือ เรือจะมาในประมาณ2ถึง1นาทีนะครับโอเคนะผมก็ทำการซื้อบัตรไปนะครับผมเมื่อซื้อบัตรแล้วนะครับให้เราทำการมายืนรอตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เหมือนกับ player เนี่ยมายืนรอเช่นกันนะครับคือรอที่จะไปเมืองไปเกาะนะครับผมเพื่อฟาร์มที่เกาะนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะยืนรอจนกว่าเรือจะมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเรือเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เรือนะครับผมได้ทำการวิ่งมายังท่าแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมหลังจากที่เรือมาเนี่ยเรือจะจอดตรงท่านะครับผม5นาทีนะครับคือให้เรารอจนกว่าเรือจะออกเลยนะครับผม ผมแนะนำนะครับผมว่าการไปเกาะเนี่ยเราควรที่จะซื้อหินรูนหรือว่าหินวับแต่ละเมืองเนี่ยมาตั้งไว้นะครับเพราะว่าเวลาจะกลับมายังเมืองปกติเนี่ยก็ทำการกดหินรูนกลับมานะครับผมเพราะว่าถ้าเราจะรอเรือกลับมาจากฝั่งทางเกาะเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมโอเคนะครับ งั้นเนี่ยผมจะขอตัดคลิปไปตอนที่ไปถึงเกาะแล้วละกันนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่เรือนะครับผมมาจอดยังท่า5นาทีนะครับก็จะไปจอดก็จะไป แล่นอยู่กลางทะเลอีก5นาทีนะครับผมกว่าจะถึงเกาะก็ประมาณ10นาทีเลยนะครับงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ skip คลิปเนี่ยไปถึงเกาะเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมโอเคนะครับก็ให้นั่งเรือไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเกาะเลยนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง ท่าเรือนะครับผมของเกาะโพซาเคนแล้วนะครับซึ่งท่าเรือตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรือขากลับด้วยนะครับผมซึ่งเรือขากลับเนี่ยมันจะมาทุกๆ10 30แล้วก็50นาทีนะครับผมในทุกๆของทุกๆชั่วโมงนะครับถ้าใครจะกลับกับเรือก็แนะนำว่านั่นแหละเวลานี้นะครับผมแต่ว่าแนะนำว่ากดหินรวนกลับดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งในที่นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาพูดกันนะครับเริ่มจากร้านค้าหน้าเมืองกันก่อนเลยนะครับร้านค้าหน้าเมืองนะครับผมก็จะมีขายพวกยาธนูต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีชุดของเลเวล33นะครับผมโอเคนะครับชุดพวกนี้ก็จะมีของทั้ง Hunter Warrior แล้วก็ Mage เลยนะครับผมก็ถ้าใครถามว่าในช่วง30ขึ้นไปเนี่ยใส่อะไรก็ใส่พวกนี้แหละครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องของแต่งตัวนะครับผมพวกชุดพวกกางเกงต่างๆนะครับ ไอ้พวกชุดแล้วก็หมวกนะครับผมไม่มีกางเกงนะครับแล้วก็พูดถึงมอนใน map กันดีกว่านะครับผมซึ่งมอนใน map นะครับผมจะมี ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ชนิดนะครับผมแล้วก็บอส1ตัวนะครับซึ่งมอนนะครับผมจะมีอยู่2ชนิดชื่อคล้ายๆกันตัวแรกคือนี้นะครับผมม็อกโลนะครับผมม็อกโลเนี่ยจะเป็น เหมือนกับคล้ายๆชนเผ่านะครับผมที่ถือหอกแล้วก็วิ่งไล่ทิ่มเรานะครับไอตัวนี้นะครับผมม็อกโลเนี่ยจะมีโอกาส drop หน้ากากนะครับผมซึ่งหน้ากากนะครับจะสามารถใส่ได้ตอนเลเวล33นะครับเป็นหน้ากากที่เพิ่ม strength เยอะมากๆเลยนะครับผมสามารถถ้าบวกตันเนี่ยเพิ่มประมาณ40กว่าเลยนะครับถือว่าคุ้มมากๆสำหรับไอ้หน้ากากม็อกโลนะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ชื่อยาวๆกว่าม็อกโลก็คือนี่ครับผมม็อกโลโคนะครับผมซึ่งม็อกโลโคตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมอนที่ถือหอกนะครับผมถือแบบหอกแล้วก็จะปาเราจากระยะไกลนะครับซึ่งไอ้มอนม็อกโลโคเนี่ยมันจะมีโอกาส drop หน้ากากเพิ่ม DEX นะครับผมจะตรงข้ามกับ ม็อกโลนะม็อกโลจะ drop strength ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ม็อกโลโคจะ drop DEX นะครับผมพวกนี้ก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะครับผมแนะนำว่ามาฟาร์มพวกนี้ก็ระวังนิดเพราะว่ามันตีค่อนข้างแรงถ้ามาแรกๆนะครับ โอเคนะครับผมเสียงที่ของผมเองครับ <laughs> sorry นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับมอนทั่วไปนะครับผมแล้วก็จะมีบอสด้วยนะครับซึ่งบอสเซิร์ฟนี้ยังไม่เกิดนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเกี่ยวกับบอสให้นะครับเดี๋ยวเขาไปหาเซิร์ฟสักเซิร์ฟนึงก่อนที่มันเกิดมอนนะครับโอเคครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้รู้สึกว่าจะมีเสาอยู่นะครับซึ่งเสาในที่นี้นะครับผมมันจะเป็นเสาเป็นแท่นบูชาตรงนี้นะครับซึ่งแท่นบูชาตรงกลาง map ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดนะครับผมทุกๆที่เราเนี่ยฆ่ามอนใน map นะครับผมครบ500ตัวนะครับผมไม่ว่าใครก็ได้นะครับผมแค่ฆ่ามอนรวมเนี่ยครบ500ตัวจะมีแท่นบูชามา1แท่นนะครับผมแล้วก็มันจะ stack รวมกันเป็น4แท่นบูชาเนี่ยจะมีบอสเกิดนะครับซึ่งบอสตรงนี้นะครับผมมันจะมีโอกาส drop พวก อาวุธนะครับผมของเลเวล35ด้วยนะครับผมทั้งธนูมีดสั้นดาบแล้วก็คาถาเลยนะครับผมมีครบหมดเลยของทุกสายเลยนะครับสามารถที่จะมาหาที่นี่ได้เลยในช่วงเลเวล30ถึง40นะครับ เซิร์ฟนี้ก็รู้สึกว่าจะสามหัวแล้วนะครับผมอีกหัวนึงก็จะเป็นบอสแล้วเดี๋ยวผม ช่วยคนในเซิร์ฟฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีบอสเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มเพื่อให้บอสเกิดก่อนนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้บอสทั้ง4เสาเนี่ยเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการฆ่าคือให้เรานะครับผมยิงไปที่เสาหรือว่าทำ damage ไปที่เสานะครับผมมันจะมีหลอดบอสขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเข้าไป skill ก่อน โอเคนะครับผมเมื่อเราฆ่าเสร็จนะครับผมมันจะมีของ drop ตรงแท่นตรงนี้นะครับผมคนก็จะมาปีนเพื่อเก็บของกันนะครับก็พยายามกระโดดกระโดดนะครับผมแล้วก็เก็บของกันนะฮะก็คือมันจะแออัดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าคนเนี่ยเขาแย่งของกันก็พยายามแบบกระโดดกระโดดเก็บไม่ครบนะครับผมถ้าแบบว่าสังเกตที่แสงถ้าแสงแบบว่าไม่มีแสงแล้วก็ของหมดแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้โชคดีไง มี cleric ชุบนะครับผมโอ้โหไม่ใช่ไม่มี cleric ชุบนี่คืออดได้ของเลยนะครับ EXP ก็เสียอีกนะครับผมต้องขอบคุณ cleric คนนั้นจริงๆนะครับผมที่มาชุบผม thank you มากนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการ ฟาร์มบอสเสานะครับผมแนะนำว่า <laughs> หาที่หลบไว้ดีๆนะครับผมคือเมื่อกี้แบบผมตายมันก็ยังแบบซ้ำที่ศพผมอีกนะครับผมก็เลยแบบ what the fuck <laughs> โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฟาร์มที่นี่ยาวๆจน40หรือว่าจนแบบว่า40บวกๆเลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้ที่คลิปนี้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับผมบ๊ายบาย